เอาไปไหนหันไปทางไหนบัด
สำนักงานขอเตือนประชาชนและผู้ใช้มิจฉาชีพที่นำเสนอขายสลากกินแบ่งที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริง
เอามาตั้งไว้นี่ล่ะ เพื่อสิเห็น
เพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบ
คนเบิ่งเรา
อันนี้บ่ทันมีผู้เบิ่ง
สวัสดีค่ะมื้อนี้ลำโพงห่างกันค่ะเอาเบิ่งนักกัน
ต่อที่ได้มูลค่าต่ำ
ใช่ล่ะคือบ่เห็นคนคือมืดแท้
เสียทรัพย์สินจำนวนมาก
เนี่ยอ่านมาทางไปแกงแกง
เออเป็นเลขศูนย์อยู่
หมายเลข
ยังไม่มีคนเข้ามาดูเลย
โอ้เอาหมายเลข7แล้วถึงหมายเลข7แล้วเซียนน้อยยังไม่ได้
ปัจจุบันมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมายเช่น อ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงาน
แล้วตัวสามตัวหน้าสามตัวหลังเนาะ
ไปเองผ่านจดหมาย
สวัสดีค่ะมื้อนี้แตกสามตัวไปนั่งแต่กระทำมือโชควันนี้ก็ห้องก็แตกสามตัวค่ะ
หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ call center
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC
งวดลอตเตอรี่ตรงนี้เขาสวยหน้าสวยหลังนะทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
แฟนช่องทุก
สวัสดีค่ะ
ท่านค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ
สวัสดีสามท่านแรกค่ะที่เข้ามา
มาเด้ อมาลุ้นรางวัลกัน
นี่เหรอ
จับขาไว้นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จังได๋ก็สิกระโดดพุ่นน่ะฮอดหลังคาพุ่น
หนูอยากหนูแล่นออกไปบุญอยู่ค่ะ
แล่นไปซ้าย
บุญแล้วทั้งหน้า
อยู่กลางถนน
วิ่งไปข้างหน้า
ไอ้ก้นเห็นหลายๆแม่ยาหน่อย
9
พี่จะบอกมาหล่อน
เอาร่อนก็เอาไปดีๆมันบ่ไปนี่ของเฮาอ่ะ
เอาแต่ต้องหลอกไปหน่อยไปบุญ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน
โอ้ ยพี่น้อง
สลาก
74 คน
ก็มาอยู่ไกลมันบ่ได้ยินเนาะ
บ่ได้ยินดอก
ว่ามาใกล้ๆนะ
ส่งสลาก
ขยับมา
สำนักงาน
โอ้เป็นแต่นั่งเทิงโซฟาแท้เนาะ
มานั่งเนี่ย
ก็มันบ่เห็นเนาะโอ้บ่ได้ยินเอา
มานี่
การตรวจบัญชีสำนักรางวัลโทรศัพท์หมายเลข
สิเห็นเจ้าของบ่แนวนั้น
025289641 ถึง 44 ค่ะ
เนี่ยหันมาพี่บ่เด้
เออ
หันมาด้วยคุยบวกทั้งที่
หันไปหาผม
หมายเลข 0
เนี่ยมันติดขากล้อง
เริ่มกันค่ะ
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อ
ตามตัวไทย
เอาลี่มานั่งทั้งที่
เด้อนะเด้อ
นั่งขวางกล้องกันมัน
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลัก
โอ้แสดงแล้วแสดงแล้ว
แสดงแล้วนะคะ
แล้วนะคะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ยหัวคือหงอกแต่ว่า
สามตัวใดก่อน
ออกยังหนอ
ตามตัวหน้า
เอาบลูทูธมาบลูทูธเกิดว่าดัง
ลอตเตอรี่ของเราก็มีนะคะ
สามตัวหน้าครั้งนี้เนาะ
สามตัวหน้า
แบบคนดูค่ะ
16 คค
สวัสดีค่ะมาลุ้นเลขหลังกองน้ำกันเด้อค่ะรางวัลที่หนึ่ง
ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่
เจ้าดินซองเลยดิ
ถ้าเก่ามาลุ้นอยู่
2
เอาเพียงเดียวนะ
บ้านบุญพาด้วยนี่บ้านใหม่เพิ่น
เดี๋ยวหา
หลักที่ 3
นี่ปัง
แจกสามตัวคน
แจกฮอดสามโตค่ะปังมากๆนะคะ
หลักที่ 4
งวดนี้ก็จะปังคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
หลักที่ 5
งอพี่ดอกมันก็เหมือนคือแหล่ให้
และ
ไป
แหล่
หกนะคะรวมด้วยกัน6
แน่
นั่น
หลักเข้าสู่ในภาชนะพลาสติกทรง
ไว้อีกแล้วบ่มันได้ยินอยู่บ่เดี๋ยว
ใจเย็นนะอย่าเอาเลย
กลมค่ะ
โชคมานไปตั้งแต่แอดมินฮอด FC ค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกัน
รวยยกช่อง
และจะให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้ง
รวยรวยรวย
รวยไม่เลิกรวยยกช่อง
ละ1หลัก ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด
รวยไปเรื่อยๆ
ออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
เขามาแล้วครับอย่าออกหนีเด้อค่ะท่านผู้ชม เขามาถาเบิ่งถารุ่นน้ำกันโลด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์มาดีๆเลยเวลาเราสิลุ้นเลข รอบนี้บ่เห็นเลย
มาดีใจน้ำกันตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
เป็นกำลังใจให้
เข้า
สอง
กัน
มาแล้วนะคะเข้ามาเข้ามาเข้ามามา
ถือพิษจังได๋ก็ซอยกันเด้อมื้อนี้
มาหน่อยมามาเข้ามาเข้ามา
มา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
มามามาเข้ามาสิ
เลขที่ประมาณ 07 บ่โอ้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
โอ้ยคุณเจ็ด
เอออย่า
สองหลักที่
กระถือคือ
ว่า
สี่และหลักที่ห้า
เก่า
ออก
07
FC ถือ
รางวัลเลขหน้าสามตัว
ก็มีนะคะ
ว่ามันอันได้ 07อันเพราะว่าคนรู้เลยถ้า 17มันอันจะออก 07ว่าซั่น
ครั้งที่หนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อ
ก็มันก็อยู่ในเลข
เลขรับ
ให้ลูกบอล
อยู่ใน
หลังกล่องหรือเปล่า
หมายเลขยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้าน
เลขหลังกองหมดทั้งหมดเลย
ของเก่าเหรอว่าไง
หน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลข
เขาเรียกของกองเขา
ค่ะดอกฟ้ารุ่นรุ่นล่างอยู่ใน
ต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสาม
น้องใจบุญ
ใจ
ตัวครั้งที่หนึ่ง
นอนเล่นจ้าน้องใจบุญนอนเทิง
ขอให้มาเด้อจ้ะค่ะเฮงๆปังๆค่ะ
ขอถือเลขหน้าก่อนเถอะ ขอถูกเลขรางวัลเลขหน้าก่อนเถอะ
หายาดมไว้ให้คอยแน่ย่า
หายาดม
ยาดม
ไม่ต้องหาค่ะยาดม
ยาดมมันถือแล้ว
ดีใจว่ามันสิเป็นลมเด้อค่ะ
คือบ่ยิ้มในแอป ยิ้มใน
ยิ้มไม่ออกอ่ะสวัสดีค่ะ
83 หลอก83มาหาหนูเลยมาหาหนูเลย
ออกแล้วเหรอ
คันออก 83เขาก็กระโดดเลยค่ะกระโดดแห้งๆ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
พูนภูหลังคาเลย
058
058
ออกแล้ว 058
058
58มาแล้ว58มาแล้ว
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
เห็นบ่ป้าน้อยว่าคันออก 58สิมีศูนย์โลด
058
058เลขที่ออกแล้วผู้ไปยิ้มในแอดว่าโอ้ยอยู่บ้านไหน
ยิ้ม ค่ะยิ้มบ่
กำลังรุ่นอยู่ค่ะกำลังรุ่นก็เลยยิ้มไม่ออก
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูก
ยิ้มไม่ออกเลย
ดูก่อน
ยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด
058 หรือว่าไม่เอา
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
โอ้ย แปะ 083 083ไม่เป็นไร
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
แม่มื่อนี้มันเป็นเปล่าๆจังเลยลูก
เป็น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เงางากพวกนี้มือเก่ารถแมคโครมันมา
จ้า
เครื่องไทยคิดเครื่องรถแมคโครมาเครื่องสีเฮ็ดงานนะ
น้องเจบุญสวัสดี FC หน่อย FC ว่าน้องเจบุญนอนเล่นว่าจัง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่
เฮ็ดหน้า
ถ้าเก้าบ้านใหม่
หก
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอย่ากวนย่าอย่ากวนย่าย่ากำลังเฮ็ด
หลังนี้แห้ง
อันนี้มาเอานี้มาเอานี้ลูก
เวียก เบิ้ง
คัน
เอานี้
เบิ้งอย่ากวนย่าย่าไม่อย่างเดียว
แห้งก็ต้องแห้งฮอด3 งวดค่ะ
จะไปกวนย่าไหม
ตายแล้วย่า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 
เอามากับแม่มากับแม่เร็วมากับแม่
ดูซินี่ดูซิ FC ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว
ใจบุญมาดูนี่ใจบุญ
ดูดิ
ใจบุญมาบนโต๊ะอย่างในโทรศัพท์แม่เนี่ย
อย่ามาทางนี้มันจะล้มมาทางนี้ลูกมาข้างหลัง
มานี่มานี่เขาบอกว่าอย่างนี้สิสวัสดีค่ะแม่แม่สิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มเลย
ใจบุญมาคุณตาเป็นถือเกียวมากกับตักไปหน่อยนั่งรุ่นรุ่น นั่งรุ่น
มึงมาหนูบอกมึงละเออเอา
นู่น
ไป
เอากดแค่ที่เลขกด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  เอากด
รางวัลเลขหน้าสาม
มา
มาแล้วค่ะมาแล้ว
ตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
แล้วแม่เอาให้แม่เอาให้แล้วแม่ไปเอาดินซอกันแม่ไปเอาดินซอกัน
4 1 0 4 1 0
410 5โอ 058
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก 410
มีศูนย์ทุก อันเลย ถ้าศูนย์มาจะเป็น 07
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะ
โอ้ย07มันอันเขาเจ้าซื้อรัดไว้17ก็07
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
ตึง ตึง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 
มีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
ได้ยินบ่ค่ะได้ยินบ
อย่างออก
่
อันนี้มากดนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
มันก็มาอย่างนี้
สวัสดีค่ะปัง
ลูกตะกวนไหมแม่
สวัสดีครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
สวัสดีค่ะอะไรปังปังทุกคน
ปังไงครับ
สอง
ปังค่ะปังเมื่อนี้ยังได้ก็ต้องแตกต้องถือเด้อค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ถือเลขไทยน้องมันเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สอง
เลขหน้าไม่มีสักเลขเลยเหรอ
นี่
และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขท้ายสามตัวมาแล้วลุ้นรางวัลเด้อ ของเส้นหน่อยก็หลายอยู่เด้อ ลอตเตอรี่ซื้อเยอะหน่อย
อืม มีคนดู9 คน
อะไรเนี่ยทำไมไม่กดเลย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
จ้า
เอาให้แม่ลูกให้แม่
9 6 4
964
964
6 4ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัว
สี่ต้องมีแหละสี่หลาย
สวยนะเนี่ย 964 สวยมากเลย
เลขที่ออก 964
สี่หลายอยู่สงสัยสี่กับมาอยู่ สี่มาอยู่สองตัว
14เข้าปั๊บเลย
14
จะฟังเลยจะฟังเลยเดี๋ยวไม่ฟังก่อน
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
โอ้ยอย่าเหลือน้องแม่ลูกรางวัลที่หนึ่ง
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
หาไม่คล่องก่อนหาไม่คล่องก่อนไม่คล่องมาแล้วก่อน กดขึ้นเรียกออกตัวใดกดนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ไปปิดโทรศัพท์ให้ลูกว่าเบิ่งมาไป อ่ะสวัสดีคุณยายคุณยายว่าอะไร
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
สวัสดีค่
ไม่คล่องเอินไปเอาไอ
จะใช้อุปกรณ์ออก
ะ
ศครีมไปเอาเร็วๆลูก
รางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หก
ลูกลูก ลูกเร็ว
คือเขามารุ่นหน่อยแท้มื้อนี้เป็นวันหยุดคักๆเพิ่น
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
60มาเนี่ยนี่ก็ได้
นี่9 คน
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
อันนี้ก็แค่ 10กว่าคน มาลุ้นน้ำกันเด้
ว่าฮะ ไม่เข้า
อค่ะท่านผู้ชม คนมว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 นน้ำกันมื้อนี้
เอา อันนั้นไม่จะตกเข้ามา
เออเอาไปนั่งหุ่นนะลูก
ตัวไหนคะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
ออกอะไรเอ่ย มีของเราไหม
5 8 4 5 8 4 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่
นี่หาแปดแปดของตัวนั้น อยาก
มีแต่สี่งวดนี้
หา
มีแต่สี่สี่มา
เห็นไหม
แต่ซีมากเนี่ยเลยซีซีทุกหลักเลยบ่แม่นจะ
แน่
รางวัลเลขท้าย3 ตัว
อันที่แล้ว
แม่น
ออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะ
41แน่แน่
เลขล่างมีสี่ต่อไป
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว1ครั้งมีเงินรางวัล
อืม
24 หรือ 14
รางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
อืม
ออกมาเนาะ
ตอนนั้นยัง
ถ้าเอา14ก็เข้าของปู่บุญแหละ
ของกูบุญ
64นะ
ของใจบุญ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6
อย่ามีหกต่อ
มันจะเอาหกมาเถอะ
นังสันหรือ74
เอาอันอื่นซะ74ไปจั่งซั้น
เด้อไม่รู้สิ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
7447ไปจั่งซั้น
สวัสดีค่ะทางช่องบุญพารวย
หลักที่ 4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
เป็นยังไงคือว่ามีคนคอมเมนต์เลย
4และหลักที่ 6ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ
แล้วคนเบิ่งมีอยู่
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว
เพิ่นบ่อยากคอมเมนต์
หลักหน่วยเป็น
จะฟังนะแม่เนาะ
ก็ฟังก่อน
สื่อมวลชนแอดมินเพจคิ้วต่ำนายอนุชิตคำน้อยค่ะ
ดูก่อน
74แล้วเบิ่ง 7เพิ่นสิเอาอยู่อีหลีบ่เฮาถ้าเบิ่งพร้อมกันโลด
และหลักสิบนะคะ นางไอรดาเหลืองวิไล
รอ
41
รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การ
ลุ้นค่ะ7 จะไม่มาจริงเหรอ
รอลุ้นเราไม่รู้ไง
มหาชนค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
มันก็เป็นสั้นๆเนาะบัด
สั้นก็
สักกี่แสนเห็นนี้
คนนี้ว่า85ว่า
ฮะ
มันแม่นอยู่บ่
ก็สิออกไวแท้แปดหางแล้วเพื่อนเพื่อน
ถ้า 85เราไม่ได้แทง
โอ้ย 85
เต้นไหมเฮา
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่เรียกรับ
85ก็โอเค
แม่นอยู่บ่
มีสิ
ถ้าแปด
85ว่าซั่นกูสุด
ฮะ
ไม่อีบ่
อีหลีบ่
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16 ธันวาคม
มันอยู่ที่
ออกชุดเต็ม
2566เลขที่ออก
85ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ออก85ก็ออกชุดเน้นไง
8 5
เห็นไหมว่าจะเอาไม่ได้เอา
5
โอ้ยเลขมีที่มากกับเน้น
ทั้ง 3 ตัวรางวัลเลขท้าย 3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2 ตัว
เด้อ อาจารย์ว่าตรงที่ไทยก็ถือคือกัน
ครบแล้วนะคะ
อุ้ย 85
ต่อไป
ว้ายควายแม่เอ้ย
ตรงๆเพี้ยนหน่อยสูงลูกคือกันนี่นี่บองว่องไงว่า
ฮะ ควายแม่เอ้ย FC
ที่
เป็นไง
มาลุ้นช่วยกันค่ะ
นี่ เป็นไง
โอ้ยลงไปหลังกล่องกับเขาข้างเขาเนี่ย
เขาพอดเขาเลี้ย
โอ้ยหนูคือกันหนูไป
อ้าว
หนูก็ไปเล่นหนูก็ไปเล่นคนหลายแฮะ
85 เขาบอกกล้าไหมมาเขาบอกเล่าให้ฟังกล้าไหม85
อ้าว FC ขามาช่วยกัน ม้วนม้วนน้ำกันค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูไปเรียก85เขาหลายสำนักอยู่นะ
โอ้โอ้โอ้
อันดับแรก
เป็นยังไง คือโผดคือเหลียแท้
โอ้ยข้างบน 83อีก
เมื่อคืนนี้โทรมาน่ะ 85
ว้ายแม่นี่กับเขาคักเขาแน่โทษนะว่าเขาปิ่งกัดขาน่ะล่างอีหลี
อ้า โอ๊ ย
มีนี่ก็ไม่ได้เป็นแสนคุณบอก
โพดซะไม่เขาไม่ซื้อ
85ไม่เป็นไรข้างบนมี7
คือป้าน้อย
เห็นไหมงวดนี้บอกว่ามันจะเข้าล่างเข้าบน
เราบอกว่าเงินแล้ว งวดนี้เราสิดันซื้อเราว่า
เข้าฮอดบนฮอดล่างค่ะพี่น้องเอ้ย
เลขสายเที่ยงตรงก็เข้านะคะโอ้ยเขาหลายสำนักมือนี่
ป้าดที่ไปท้ายไผแน่บันพี่น้องพี่น้อง
อุ้ยหลายหลายหลายอีหลีตายตายตาย
ประธานกรรมการ
บอกแล้ว 85
เลขมันจะออกได้แค่87กับ 85 เสี้ยนหน่อยบอก
นะคะ ท่านประธาน
อู้หนูไปเอา
มาบ่ซื้อก็ยังมาว่าสิซื้อ
เน้นบน เน้นบนมากเลยนะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการ
แต่ก็เนาะ
ทำไม
ลอตเตอรี่ 85
ข่อยคือมวนโผดแถบานนี่ข่อยคือสะใจคักแท้
ตลอดเลย
สะใจคักแท้บัดนี้
เมื่อคืนนี้เป็นไง
อ้าวหนูสั่งทำไม
ตัวเน้นเมื่อคืน
คักแท้
โอ้ยก็ไม่ถูกเป็นบริไลเป็นยังไงถามเขาเอง
ขอแจ้งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักแบบดิจิทัล
85
โอ้เน้นบนเนาะ
งวดวันที่ 16 ธันวาคม
เน้นบนแต่ก็ต้องไปล่างด้วยใครจะไปซื้อ
ใช่
2566 แอปพลิเคชันเป๋า
แต่
ถ้าจะซื้อแต่ล่างเนาะ
ตังจำนวน
ลุงนอนนาก็85นะคะเมื่อเช้านี่
โอ้ยหลายสำนักเล็ก 85 หลายอีหลี
หลายสำนักมากๆเลยค่ะ
1,913 รายค่ะ
ไปรุ่นบนอีกไปนี่
แม่นี่นี่คือกัน
ได้ปะ
บุ้
ได้อยู่ได้อยู่
ย
ได้
บาทหรือต่ำกว่า 80 บาท
ไม่เน้นบนเลยอ่ะ
ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
โคตรโทษจ้ะ
งวดละ 22
นี่เด็กอันนี้ไม่ยายจ้อยก็บอกว่าเน้นแค่3หางนี่เลขมีที่มาเนี่ยค่ะ
ก็เข้า
เลขมีที่มาฟันล่างค่ะ
7 หางน่ะ
7หางแตกค่ะนะคะ
มีที่มาเข้าไหมไหนดูดิ
ตัดในแนวหางเลขมีที่มายายจ่อยไง7หางไงตัวนี้นี่
7 หางเข้า
โอ้ 85
คุณบอกให้เน้นแค่นี้บอกให้เน้นแค่นี้จบ
เต็มๆ ค่ะ แมนค่ะ
ตัดให้แน่หน่อย
โอ้ย
ตัดแดงๆออกหมด
ตัดแดงๆนะคะ
ค่ะตัดได้ค่ะ
โอ้ยเส้นหน่อยขึ้นมวนเถอะมือนี้
อยู่กับมวนด้วยกัน
ดีใจแห้งค่ะ
ว่าจะเอาอยู่จ้ะแต่ว่า
บอกบักมืออยู่เมื่อคืนมันจะเอาว่าบอกตัวเดียวนึง
ดูน้องใจบุญซื้อ785
บุ้ยบัดนี้อย่าว่าเด้อข้างบนออก 78
น้องใจบุญซื้อ785
ไปนะคะ
เป็นจังไดบัดนี้
เป็นยังไง
ท่านประธานกรรมการ
เป็นจังไดค่ะพี่น้องเอ้ย
ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจาก
ลอตเตอรี่บอกถามแล้วถามอีก
คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลศาสตราจารย์นายแพทย์
เอา 14ให้หนูอีกตู้ เก่ง
ออกมันน่ะ
อภิชาติอัศวมงคลกุล
คือโพดคือเหลียแต่ดีใจแห้งแล้วลอตเตอรี่อีหยังเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นครั้งละ 1หลักค่ะ
รู้จักลอตเตอรี่ว่าแม่นได้อยู่บ่ 85
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด
นี่บ่
สวมลูกบอลหมายเลข
บ่
มีดิ
เรียงลำดับก่อนหลัง
มี
ของยายจอยไม่ดึงให้ได้ 37มาให้
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของ
แม่น
ยายจอย 85
ตนเองค่ะ
แม่นแม่น
ย่านมันโตกลับอยู่น้ำเทียนท่องสุก
85
58ลอตเตอรี่เป็นสิละกับลอตเตอรี่บ่ค่อย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ก็ย้อนฝันดีครับดีแน่
ได้หมายเลข6ค่ะ
เสียงน่ะ
กรรมการออกรางวัลหมายเลข
85
ป๊าดสิโธ่
6นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
ผู้ใดบ่เข้ามาเบิ่งคลิปมื้อเช้านี่เสียใจ
ท่านสื่อมวลชนอดิเรกคุ้มธรรมนายอนุชิตคำน้อยจะเป็นผู้เสี่ยง
แอดเสี้ยนหน่อยบอกแล้ว
นี่ก็บอกอยู่
ลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
เลขมีที่มาเน้น
บ่รู้จักว่าเขาเน้นตัวใดดอกอันนี้แต่ว่าอันนี้
แต่เลขหลังกองน่ะเราพูดไม่ได้ไง
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนที่เราคุยกัน
เน้นเมื่อคืนผู้ใดเสี่ยงก็ดีเบิด
จังว่าหนูขนของคักบอสัน
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
ปาดที่โท
ก็แน่นท่าด้วยคือ
คนเอา
กรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ขนเอาโพดเอาเรือเถอะในงาน
คัก
ได้หมายเลข
ทุ่ง
อีหลี
3 กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
หนูก็บอกในคลิปให้แม่ๆฟังอยู่ดิ
คัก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 
นางสาวชลนิชาแสงเดช
มันจะเข้าล่างเข้าบนนะฝันเห็นเหล็กไหลคักไป
ที่ปรึกษามูลนิธิสยามรวมใจ
แต่ตรงนี้
อิง
ออกหอดล่างพี่น้องเลย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
พี่น้องเอ๋ยอยากบอกอยู่มือสั่น
ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อค่ะทักไลน์มาโลด
85
หลังกองเจอูผ้าแห้งจะมันคักจะมันแน่ซะ
สายด่วนไง
สายด่วนเจอูนี่
แต่เราไม่เน้น
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
ปื๊ ด
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
เจ็บยนทิ้งเลยวิ่งไปเลยแปดไปวางสิ
ได้หมายเลข2ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
บอก โอ้
นางกุลกัญญาทองเส
ยเป็นหยังคือออกบทอีกแล้วแม่85 เอาใช่ไหม
ผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการการ
ออกเพื่อทำไม
เออ
ทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงดีค่ะ
โอ้ยหนูสั่นหนูสั่น หนูศูนย์แห้งแล้ว
ยังว่าบ่ได้ดอก คันได้สิแม่นได้นำเขา
ไม่รู้จะพูดยังไงดี
ไม่รู้จะพูดยังไง
มันโพดมันโพค่ะมันโพดมันโพ
มุเจ้าก็ว่าวเน้นว่าสั่นอี ไม่ถือเลขหลายคนถือ 85 นี่หลาย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
โอ้
สำนักนะยังเนาะ
ยสิดีใจบ่แบบพี่น้องเลย
ให้ถูกเลย
กรรมการ
ให้ถูกเลย
ให้ถูกเนาะให้หลังกองหลังกองแล้วก็สุดยอดค่ะท่านผู้ชม
ให้ถูกเลยค่ะ
ได้หมายเลข
หลังกอง
เอาอันนี้แตกสามโตมาอีกด้วยเอา
10 กรรมการออกรางวัล
เอา
เอา
ได้เบิ่งหมอลำแท้
วิไล
มือนี่
หมอลำมาแล้ว
ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาล
อยู่ไสล่ะหมอลำ
หนูละจ้างเองเลย
ดิจิทัลองค์การมหาชน
เออ 714
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
714 มาเลย 204 ก็ได้
เนี่ยมันสิ
น่าจะมาหลายตัวหลาย
นี่บ่จัง ว่า
เอามาเลขที่ห้องแม่
ป้าดเด็กของเรามันมาแห้งแท้ๆพี่น้องเลย เหมือนคำสิเว้าค่ะไม่รู้จะไปสัมภาษณ์ใคร
การออกบนเองนี่ได้หลายแสนแตกเด้อส่วนมากมันจะไปเป็นบนไง
งาน
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันไว้นะคะ
ส่วนมากแต่ว่าแม่นี่ก็เน้น ปิงกัดขา
ประธานกรรมการเสี่ยง
ปิงกัดขา
มันบ่เป็นอันอื่นไปได้
แต่ว่าปากมันอยู่พี่ที่ปากมันมากๆนั่นแต่ว่าปิงมันอยู่นี่เลือดออกบ่
ปากบ่มาเนาะ
การออกรางวัลประจำหลักสิบ
บ่ว่าซั่น
สิถูกง่ายอยู่เขาฝันอุบัติเหตุเลือดอาบสิ
เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ส
ได้หลายอยู่จักสิได้
จะ
า
ตัวใด
นี่ต้องได้
ธุ
พิเศษสำนักการสอบสวนและ
ได้เงิน
หลายแท้
นิติการ
ได้หลาย
นางสาวสุดใจเลี้ยงเกต
หลายกว่าซุเที่ยวนะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
เบิ่งเด้อ
ตอนนี้ได้
เป็นลำดับต่อไปค่ะ
ไม่รู้จะได้อะไร
เนาะเอารุ่นสามโตก่อนอันดับแรกนี่สั้นสั้น นี่อันนี้เลขสายเที่ยงตรงกับคือว่าเขาได้ทำสิเนาะ
อืม
ถือว่าเขาคือเก่า
เอาไม่เอาตัด
เนาะ
ปวดกับเขาดิตัวแดงจริงคือ
เข้าค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
แมน
589
สิบนะคะ
ลุงนานาก็เข้า
ลุงมานาก็เข้าค่ะ
วิ่งห้าล่างจานออสก็สุดยอดนะ
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
แน่นอน
ขั้นออกแปะขั้นออก
กรรมการหมายเลขหนึ่ง
สุดยอด
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
5725 นี่บ่ได้จักบาทคือกันนี่บ่ซื้อ
กะยา
ไกลไปนี่
ไพโรจน์สรครุ
กำลัง
รองผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการ
เอาลูกบอลไปเชียงอยู่ค่ะท่านผู้ชม
กำลังโสเหล่กันค่ะ
สำนักงานจเรตำรวจ จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
แต่ที่แน่ๆหลังกองต้องแตกค่ะ
แตกค่ะแตกแน่นอนที่สำคัญคือแตกค่ะ
อ๋อคุณแม่คนนี้ก็ว่า757ตรงสั้น ที่ถือสมบัติ 757น่ะ
ฮะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสน
57ก็เลขหลังกองสิคะ
ก็หลังกองสิ
คุณแม่ว่า 757 อุ้ย
ขณะนี้กรรมการออกรางวัล
573 ปูสมโพธิ
ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบ
57ก็แตกคือเก่าค่ะ หลังกองน่ะ
แม่คนนี้ว่า757ว่าซั่น
อันนี้ซื้อ 657
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอล
นี่เด้
657เฉยๆ
หมายเลขไว้
ถือ
ไหมเนี่ย
ภายใน
ตัวนี้
ถ้า
เพื่อแสดงให้
ไม่ถูก
57บาท
ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
เราเอา โอ้ยแล้วเอาล่าง
ฟัง
757คอมเมนต์มาแล้ว
สวด
ซื้อบน
ไหนว่าจะไม่ให้มีเตะ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่16
7มาเหมือนเดิม
อู้ว่าจะซื้อ 57เป็นมือสอง
ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก
ก็หน่อย67ออก 57 57 57เพิ่นว่า
356 757
หลังกองแตกแต
แตก
กแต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 ก
หลังกองแตกสามตัว
แตกต้นแตกล่าง
แตกบนแตกล่างแตกสามตัว
57 โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงรางวัล
สามตัวบ่เขา บ่ไหวก็ถือไว้7557ตองวัด
6 รางวัลคือ
657เจ้อูรับเป็นล้านค่ะ
มันออก 757
757
757
ไม่ใช่ 657
เออมัน เออนี่
8 3 5 6 7 5 8
เอ อ
ป้า
โอ้ยอาจารย์ก็ให้เจ็ด
ด
อาจารย์ก็ให้ 767
เป็นไง
เป็นยังไง
บอกลือหรือไม่ลือ
รู้เรื่องหน่อยอาจารย์ก็ให้767 6757
รางวัลหน้า3ตัว2ครั้ง
เฮ้ยรถพญานาคกระถือ
สะใจมาก
ครั้ง
7255
ท้าย2ตัว1ครั้งออกไป
เลขรถพญานาคกูบุญ
ค่ะ ต่อไป
75
7255
7255
ให้ฟังอีกครั้งละ2ครั้งค่ะ
เออ
75
ให้เรียงกันเถอะ
เดียมกระทึก
สลากกินแบ่งรัฐบาล
จะขึ้นไปสัมภาษณ์ไปห้อง
ที่
โอ้ยงวดนี้เขาได้หลาย
หลังกอ ง
หลังกล่องสุดยอดแล้วขอบบนล่าง
โอ้โอ้โอ้
เอา
เอาอีกแล้ว
เก็บแตกสามตัวแดงจึ้งครึ่ง้
เอ ย ลุงนอนนา
แต้มเดียวค่ะแต้มเดียว
ลุงนอนนา โอ้ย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 ถึกหลายถึกหลายงวดนี้
และ
เข้าหมดเลยค่ะ
356
ป้าดสิโทษพี่น้องเอ้ยมายินดีนั่นแน่
เป็นไงฝันเห็นเหล็กไหลงวดนี้เข้าบนเข้าล่างบอกแล้วบอกเข้าบนเข้าล่าง
แปด
2ครั้งที่2
แต่
1 7
แตกเป็นแตกค่ะแตกเป็นแตก
เอาอำลาพระจากด้วยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะเดี๋ยวเราไปรุ่นกัน
ครั้งที่ 3 0 9 5 9 4 0 9 5 9
จะได้รับผู้ละจักล้านมือนี้เนาะค่ะอ่ะ